สวัสดีครับหัวหน้า
ว่าไงเฮ้ย
แล้วก็ใช่หัวหน้ารู้ไหมว่าเรามาอยู่กันที่ไหนเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วผบ.แป้งบอกว่าพวกเรานั้นยังฝึกกันไม่พอระดับนั้นมันเป็นระดับใช่มันเป็นระดับของเด็กประถมฝึกกัน
ครับที่ไหนเนี่ย ไม่พออีกเหรอ <laughs> อันนั้นประถมนะ อะไรนะ
ก็คิดอยู่ใช่เขาก็ส่งเรามาที่นี่เป็นการฝึกที่สุดยอดมากๆถ้าเขาบอกว่าถ้าผ่านที่นี่ได้เขาจะให้เราไปอวกาศได้จริงๆใช่แล้วทำไมวันนี้เราเหลือกัน2คนเนี่ยกูก็งงเหมือนกัน
ว้าว ใช่ว่ะมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยลองดูข้างบนสิมันคือเฮียอะไรน่ะ เฮ้ย
กูก็ว่าละหายไปไหนกันหมดลงมาพลทหารเฮมมี่ขมอนพลทหารก่อน
อดน้ำกันเหรอ
ผม พยายามลุก
เขาน่าจะล้าจากครั้งที่แล้วครับเรายังไม่ได้
โอ้โห
พักผ่อนหย่อนใจแล้วฮะ
ตื่นตื่นจงตื่นซะไม่
เออเตือนแล้วครับพี่
เฮ้ยมันยังไม่สว่างมันยังไม่สว่าง
ตื่นละ
ไม่สว่างนะ
ยังไม่สว่างยังไม่สว่าง อะไรนะ
ผมตื่นละ
วอร์มร่างกาย
โอ้ใช่ว่า
คึกอะไรเนี่ยโอ้คึกอะไรดีดก็เฉย
วอร์มร่างกายก่อน
โอเค ตึงกล้ามเนื้อรอก่อนฝึกรอก่อนใช่แบบนี้มันค่อนข้างยากมากผบ.แป้งบอกว่าย้ำมาว่าถ้าพวกเราอะไรกัน
เสียงอะไรเมื่อกี้วะ
อะไรถล่ม บ้านใครอะไรถล่มเปล่า
ไม่เสียงเครื่องจักรนี่เปล่าพี่เนี่ย
อ๋อเสียงเครื่องจักรแหละผมแววไปเองโอเคครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์พวกเราก็ฝากกดไลค์ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพวกเราจะฝึกที่นี่แล้วก็ไปอวกาศกันให้ได้ครับถ้าเราไม่ผ่านก็แสดงว่าพวกเราจะไม่ได้ไปครับไป
อืม ใช
เตรียมพ่ร้อมยังยืดเส้นกันเสร็จยัง
พร้อมจือกันมานานแล้ว
ลาออกทันไหมที่
แขนกูจะขาดแล้วเลย
ผมลาออกทันไหมจัน
เราออกไม่ทันแล้วนายร่วมชะตากรรมของพวกเรามาเยอะแล้วไป
เฮ้ยก็ได้
อย่ามาท้อถอยเรื่องแค่นี้มันเรื่องกระจอกมากไปลุย
เออ ไปแล้ว
ยังไม่ตายกันใช่ไหม
ยังเทคนิคในการไปครั้งนี้มันง่ายซะเหลือเกิน
แล้วไปยังไงวะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะโชว์การไปให้
มันเร็วมากจันทุกอย่างมันเกิด
อ๋อเราต้องรีบ
ดูอ้า
อย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจันเฮ้ย
ไป อุ้ยนี่มัน The Matrix เอื้อ
จับไว้จับไว้จับไว้
นี่มัน The Matrix ฉันมาอยู่ในโลกของอะไรกันเนี่ยกูมึนหัวไปหมดแล้ว
ฉันผ่านแล้วได้ตั้งกอกเหลือเกิน
จาน จาน จานรอผมด้วยจาน
มี checkpoint ไหมครับ
เอ้ยมึงผ่านว่ะอันนี้มันคือภารกิจ
ภารกิจระดับโลกเจ้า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 ว้า
ใช่
เรียบร้อย ผมเป็นจ่าแทนได้ไหมจาน
แต่ฉันยังไม่ตายนะใครบอกว่าจะเป็นจ่าแทนฮะ
ไม่คุยกันดี
ฮะฮะนายว่าอะไรนะ
เปล่าเมื่อกี้เป็นเสียง
เราได้ผ่านกันสักคนแล้ว
ท่านนายพล
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
นี่มันกังหันลม เนี่ย
ที่มันเป็นพัดลม
ตาย เกิดไหนวะเฮ้ยเกิดนี่โอเคมี checkpoint เฮ้ยมีตรงนี้ด้วย
ไงจับได้ด้วย
ไปไง
เฮ้ยพี่ถ้าอย่างนั้นมันก็แปลว่า
เฮ้ย
มันต้องไปทางนู้นเลยเหรอ
ว้าว
อู้หูมึงจะยากไปไหนวะเนี่ยแล้วมึงมา
หลังก่อนพี่หลัง
ว้าว
อยู่กับเราจะไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล
ที่มันเป็นสัตว์ปีกวะพี่
ใช่
นั่นไก่
เดี๋ยวนะ
อ้าเลยเออยังไม่เลย
โอ้อ้าว
กูเพิ่งเห็นหน้าตัวเองวะ <laughs> ไปโอ้ยหัวหน้าผ่านแล้วเก่งจัง ผมจะตามรอยหัวหน้าไปผมรู้ว่าหัวยาหัว อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
แล้วใครไปเกาะตรงกลางหันนั่นน่ะ
ว้า
ว้า
ใครมาเหวี่ยง
ลืมบอกแล้วว่ามันไม่
ช่วยผมด้วย
safe นะ <laughs> แล้วมึงเห็นข้างหน้านี่ไหมมันคืออะไรเนี่ย
แล้วมันต้อง
พี่เบนช่วยผมด้วย
อะไร โอ้แล้วมันแกว่งขนาดนี้แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย
ก่อนตกนะก่อนแบบนั้นตกนะบอกให้
อ๋อจริงด้วย
กูบอกแล้วมันตกมันตก องศา
ล็อก power lock เจอท่า power lock
คือไม่ได้คือไม่ได้
มาแล้ว
เฮ้ยมาว่ะจ่ามาว่ะจ่ามาว่ะ
จ้าฝึก
จ้า
พี่ผม
มาเยอะแล้วช่ำชอง
กรรมการนับหน่อยกรรมการ
อ่ะเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กรรมการนับหน่อย
ฉันยังไม่ตายจ้าฉันยังมีชีวิตรอด
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาฉันขึ้นไปจะมากหัวหน้า
ไม่เหมือนเล่นกับเราเลยวะ
ขอบคุณ
ไม่ใช่กับเราเลย
เอ้ ย
อะไรนะ
ลากผ่านแล้ว
ไม่ทันแล้วมุกเมื่อกี้เนี่ย
ฉันขอโทษ เล่นใหม่สิ
มันโคตรจะฮาเลยเล่นใหม่ก็
เล่นใหม่สิ <laughs> อันนี้หากว่า
ถูกใช่
กูบอกแล้ว
เอาว่ามันตั้งใจเล่น
เอื้อ
โอ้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 
เอาลูกเสียการทรงตัวเสียการทรงตัว
ติดกังหันติดกังหัน
อีกทีหนึ่ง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  กี่คน
เรามาอยู่เรามาอยู่มา
ขอบคุณครับหัวหน้า
เอาว่ะเอาว่ะ
นามเทมมี่
มีวะ
ฉันเชื่อในฝีมือนาย
มี โดดโดดเอาเหี้ยโดดจังหวะแล้ว
ไม่น่ารอดนะ
ยืดมือยืดมือแล้วก็กระโดดตามจังหวะ เตรียมโดดนะเดี๋ยวนะ
เต้นทำเฮ่แล้วเราไม่เห็นรอมึงเนี่ย
หนึ่ง สองโดด
เอ้ย
อย่าโดดอย่าโดดตอนนี้ เตรียมเตรียมเตรียมโอ้ยไกลไปไกลไป
โดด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  เตรียมรับเตรียมรับ
มีต้องลงข้างล่างนี่ถ้าไม่อย่าโดดตรงนั้นมันจะลำบาก
แล้วมึงทำอะไรมึงเนี่ย
เหี้ยมาทางยากเลยนะ
เล่นท่ายากเฉย
พี่ มาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ต้องรับต้องรับรอรับ
เสียทรง
มาเลย
มา
ไปโอ้โห
เซฟ
โอ้โห
แล้ว
เอื้อ
ไปตัวหนึ่ง
เอื้อ มันยากจริงๆ
เฮ้ย กูมีอะไรเล่นละ
มีอะไรเล่นละ
คือ
เฮ้ยไม่ตายวะ
เราต้องใช้วิชาแห่งการ เฮ้ยมันแค่สกิดนะ
เฮ้ยมันเอาอ่ะ
มันจะมีคำว่า save อยู่อะพี่ไปอยู่ตรงคำว่า
เหรอ
save อะมันจะปลอดภัย
ผมเห็นความน่าสมเพชของพวกคุณนี่ผมทำใจไม่ได้
เฮ้ย
เอือ
ไปได้
ก็ดีเลย มีจังหวะในการไป
เอือกูจะไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย หัวหน้าครับช่วยผมด้วย อย่า เวรกรรมตามสนอง
เฮ้ย save แล้ว zero
จ้า
ไม่นะ
เอื้อไม่แล้วจ้า
เย่เทปแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ดู
โอเค
พลทหารกรสุดยอดจริงๆ
จ้า
รถอาหารไปไหนวะ
จ้าจ้าจ้าดูนะ
เคจำมา
วะเฮ้ย
เคจ้องสับในตำนาน
เคจำมาเร็ว
ปุ๊บ
พี่
โอเคถึงแล้ว
เป็นเท่อะไรเนี่ย
อ๋อผมจริงเหรอนึกว่าวิก
ผมจริงผมไม่ได้ใส่วิกนะครับ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เป็นพี่เป็น
อะไรวะเนี่ย
อ่า อ่า
ฉันรับไม่ได้อะ
เราต้องเกาะไอ้นั่นใช่ไหม
อ่า
มันใช่เหรอ
โอ้
เออ
อ่ะ
มันต้องกระโดดไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาผ่านเฉยเลย
เออ
ผมเห็นความน่าสมเพชของพวกคุณผมรับไม่ได้วะ ลงไปสิ
ก่อน
ลงไป
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
อ่ะอ่ะ
จ้า
จะจับกูทำไมเนี่ย
เออ
ผมมีเรื่องจะบอกผมจะบอกว่าระวังตัวนะจ๊ะ เอ้ย
เชี่ยเนี่ย
กิน
ไม่ได้การเฉย
มา
เรียกได้ว่าไปกันเป็นคู่
กันหมดยัง กูเห็นแล้วนะอันนี้ละ ไอ้เหี้ย
รอผมด้วย
เฮ้ยมันมีระดับมันมีต่างระดับด้วยก่อน
รอผมด้วยครับ
ใช่
เออ
เฮ้ยมันมีต่างระดับด้วยรอพี่ด้วย
ผมยังไป
รอพี่ด้วยรอพี่ด้วยพี่จะฝากไปด้วย เฮ้ยจ้า
เออ
ทำไม
รับผมด้วยครับ มาแล้ว
เออ
ใจมาสูงจะมาก่อนพี่
อะไรวะเนี่ย มา
เอ้ยมาว่ะมาไป
มึงอย่าไปอยู่ใกล้ดิระวังแตกเด้อ
เออ
ไอ้ทีทุกคน เราต้องลอดช่องไอ้นั่นเหรอ จริงจังวะเนี่ย
ใช่น่าจะต้องไป
อย่าเอากูไปด้วย
โอ้
ช่อง
ไอ้เฟรอย่า
โอ้
ไม่เอา
โอ้ my god พี่
ไม่ไปด้วย ไม่
ไม่เห็นถึงเลย
ไม่ไม่กูไม่ไปกูไม่ไป
ผมถึงท่อ
เราจะไปด้วยกันเปะ
อ้าว
รับนะอ้าวไม่ได้
อ้า
นี่อันนี้
ว
อันนี้ไปแล้ว
อุ้ยก่อน
เอออ่ะโอ้ยลงไปข้างล่างเลย
เกิดไกลเลย อ้าวก่อนไปแล้วเหรอ
เฮ้ยได้แล้วไอ้กอนได้ว่ะ
ไอ้กอนไปแล้วไอ้กอน
ได้เหรอ
เฮ้ย
มันกำลังดูความทรมานของพวกเรา
มันดูความสมเพชของพวกเราเนี่ยเวน ไปแล้ว ว้าว เหี้ยไกลเกิน
ไปไงวะ
ไปไป ไป
เฮ้ยชิบหายแล้วอ๋อ
ไป ไม่ใช่ไปอย่างนี้
ปัดโลก
เมื่อไหร่คุณจะไปได้วันนี้
มีแต่พี่อะ
ได้ละ ขอเล่น
เฮ้ยเฮมมี่
เออ
ฮึ
ไปแล้ว
สุดยอดจริง
มา ให้กูได้เล่นหน่อย
เฮ้ยพี่เอาว่ะ
เป็นคนถ่ายคนดู
สู่ความเบิกว้างเลยไอ้คนเฮ้ย
ด่านเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้
มีคนเข้าเป้าไปแล้วสองว่ะ
ได้เหรอได้เหรอ
กูไปนี้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยเป้ไปแล้วว่ะ
เออ
พี่เป้
เขาต้องทำได้อะ
พี่ต้องปล่อยให้ถูกจังหวะ ปล่อยเลย
เด็ก
เป้
ต้องได้อะ
เป้ พี่เป้
จุด
พยายามกี่ครั้งก็ตามแต่
โอ้โหโอกาสกูโคตรจะปาฏิหาริย์
ฉันก็ได้แต่ผิด
เย้ มาได้แล้ว
จริงเลยบอกทำไมไม่
กูสาพยายาม
ทำไมครับพี่ทำอะไรครับ
จะบอกนะว่า ต้องวิ่งให้ไปโดนเป้า
ยังมียากอีกกว่านั้นอีกเหรอฮะต้องไปเร็วเป้า
เหมือนเนี่ย
โอ้
อ๋อหมายถึงว่าต้องเกาะเป้าเกาะเป้าโอเคโอเคเดี๋ยวคุมทิศให้
รู้จักไอ้สิ่งเนี้ย รู้จักไอ้สิ่งเนี้ย
เฮ้ยมีเคลื่อนไหวอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้
นี่มันคุมทิศคุมทิศคุม
เราต้องช่วยกัน
ว้า
มากูจะเล็งอันนี้เป็นนี่เดี๋ยวโอเค
โอเคพร้อมยัง ไกลไปไกลไปมาอีกนิดนึงไม่ได้ ซ้ายขวาอีกนิดนึง
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวนึง
กู โอเค
ได้แล้ว
มาไปล
ไปพี่ไปุไปไป
ย
ทีละตัวทีละตัวทีละตัว
ไป
ไอ้ ทำไมมาข้างหลังวะเวน
นี่ไปนี่
มา
ทหารนี่
พี่เชื่อมั่นในตัวผมกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์
Let's go
โอเค อู้จาราดิโม
เฮ้ย ไป ฉันเชื่อในฝีมือนายมากคุณอ่านก่อนนายต้องทำได้
ผม อ่ะเอาไม่ถึง
เป็นสองคนเลยสองคนเลยเหรอถามจริงจัง
อือ
เออ
อือ
เออ
เฮ้ย
อือ
พี่ลองกลับด้านดิพี่ลอง
อือ
เออ
ไปลองกลับด้านเกาะเองเลย
อือ
วันนึง
เกาะมัน
อือ
เกาะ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 กันไป
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนึง
ไปต้องได้คนใด
เฮ้ย
สองคน
คนหนึ่งอ่ะกระสุนสองลูก
สองคน
ไปเลย
กระสุนสองลูก
เอา สักคน
เฮ้ย
ไปน้ำ
สักคน
เฮ้ย
เฮ้ยถึงแล้วหนึ่งคนเฮ้ย
อ่ะ
เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
พี่แกติด
แขนติดเหรอ ว้าวทำไมกูมาข้างหลังตลอดเลยวะ
กูไม่เห็นมุมมองมึงว่ะกูดูยาก
ปึ๊บ อ๋อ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 
เฮ้ยถึงเอายังไม่ถึง
โอ
ถึงก็ไม่ถึงตลอด
้ เฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ยว่า
คือ
พี่สุดเยี่ยมสุดเยี่ยมสุดเยี่ยมไปเลย
อันนี้ยากอันนี้ยากแน่ๆบอกเลยเดี๋ยว
กูต้อง ไปแล้ว
สวย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลย
<laughs> มา
ไม่โดนสักนัด
ท่านไหนหัวหน้าไปหัวหน้าไป
กูเล่นบ้างอ่ะกูเห็นพวกมึงสนุกกันกูขอเล่นหน่อยสิ
หัวหน้าไปสิ
ว้า
ไปหัวหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จก่อน
ไหนวะไปไหนวะเชี่ย
เอาลงไปอ่ะ
กูก็รอลุ้นอยู่
เออ
โดดอยู่ที่เดิม
เงี้ยว เงี้ยว
ไปเฮมี่
เงี้ยวเออ
เออ
พี่เดียว เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่ถึงไหม
พี่เชื่อมั่นในตัวผมกี่เปอร์เซ็นต์
โอ
เอ้ยประตูไม่เปิดเลย
้ ประตูเปิด
easy อ่ะก็ตรงนั้นอ่ะ
ประตู
เอ้ยเอานี่
อันหนึ่งอ่ะ
ไหนวะอ๋อข้างล่างข้างล่างหัวหน้ามีอีก
อุ้ยมาแล้ว
ข้างล่าง
อันหนึ่ง
ตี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 
หัวหน้าจะไปไหมหัวหน้าเขาได้คนละอันแล้วนะหัวหน้าต้องได้หนึ่งอันแล้วแหละ
เออหัวหน้าต้องไป
ขอสักอันแต่
เราต้องสามัคคีกัน
มา
ไป
ไป โอ้ เดี๋ยวพอ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
ใช่เหรอ
ถึงได้
นิดเดียว
เดียวครับเดียวครับน้องๆก็แขนกูติด
อุ้ย ถึ
อุตส่าห์แกล้งมาโถ
งแม้เราจะแกล้งหัวหน้าหัวหน้าก็ยังทำได้ดูดิเก่งแค่ไหนอะใช่ไหม
สุดยอดเลย
โหดสัตว์จริง
ใช่
ถึงแม้แล้วว่าเป็น
เชียว
ไป
หัวหน้าเรา
ไปเถอะ
ไปเถอะ
ฟุกชิบหายเฮียโคตรฟุกอะ
มึงชมแล้วมึงด่า
โคตรฟุกอะ นี่ไงนี่มันเป็นหนึ่งใน
ว้า ว
เทคโนโลยีต่างดาว
อันนี้อะไรเนี่ย
รอผมด้วยรอผมด้วย
ไม่รู้อะอุ้ย
เฮ้ย
ไม่
มีช่องว่างระหว่างมิติให้เข้าไปครับผมนะ
แล้วแตะดีดี
เฮ้ยอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นเป็นไร
เอา
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลยถึงแล้ว
เป็นอะไรหัวหน้า
acting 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 ไว้ก่อน
ฉันจะผ่านแล้วเหลืออันซ้ายไป โจ เย่ผ่านแล้วโอ้โห
ผ่านไม่ save ให้เด้อ
มัน ไม่ได้ผ่านนี่มันผ่านอยู่นู่นนี่ เทมมี่ทำไม่ได้แล้วก็ไป save ให้พวกเราใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ตกตายดีไหมนะ เอ๊ะ
ผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่มัน
อ้า
เออนี่มันอ๋อ ถึงแล้วไปเราต้องไปยังไงต่อ
มาพี่ ตรงนี้พี่
ครับ อะไรกันเหรอ
ตอนนี้กูโอ้
ว้าว
โอ้โห
มึงไปไหน
เออ ถึง
jump scare ดีกว่า
ไปด้วย
ไป เอาเกาะถึงเลย
ไปไม่รอเลยอะ
มาเอาพวกมาเกาะพร้อมกันดีกว่า
พี่ เอ้ย
โอเคผมจะไปแล้ว
เออ
ก็เกาะไม่
โอ้ย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอ้าว
เฮ้ย
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เฮ้ยทำไมหมุนน่ะอ๋อไม่มี
ผมเห็นพวกคุณอยู่
ไม่ขยับไปไหนนะครับ
จ้าจ้ามา
เฮ้อเฮ้อ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
เล็งขากูเนี่ยขากูก็ได้
เอ้ยได้แล้วเว้ย
โอ้โหไป
เราจะเบี่ยงไปพร้อมกัน
จับ
เดี๋ยวไปข้างหลังก่อนพี่ไปข้างหลังก่อนไปข้างหลังก่อน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาพร้อมกันหนึ
ปึ๊บ
่ง
เออ
สองข้างหน้า
หลัง
หนึ่ง
หลัง ไปแล้วไปแล้ว
ไปดูเลย
โอเค
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งใครไปต่อใคร
รอ
ฮุยอยู
ไปต่อ่
ลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย
เย้เย้นี่แขนกับแขนต้องติดกันแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้ยกอง
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ผมรอด
เฮ้ยเหรอ
พี่ ผมล่วงด้วย
บันทึก เอาเซฟเหรอ
เดี๋ยวผม
มาได้ไงวะเมื่อกี้ เอ้าหัวหน้าหาย
อยู่ไหนครับ
หัวหน้าได้ตายจากเราไปแล้ว
หัวหน้ายังอยู่บนนั้นอยู่เลยพี่อยู่ดิ
ไหนวะ เชี่ยเลย มึงลงมาได้แล้วเวน
เออ
เออ พอลงมา
ผมว่าคนเต็มเลย
ทับมันทับมัน
แล้วเราก็
เฮ้ย
ทับมัน
ลงมาแล้วเราก็
ทับมัน
ลง
ทับมันทับมัน
คือเฮ้ย
จะถือลูกบอลไว้ทำไมเนี่ย
ก็บอก เฮ้ยเจ้า
อุ้ยอันนี้เราต้องหลบลูกบอลครับหัวหน้า
นี่
มาผมจะไป
มึงจะเอาลูกบอลมันมาเล่นทำไมเนี่ย ไป
เออ
ดากบอล
มาดิ
ชุด
นี่ซ้ายขวาหลบหลบหลบแบบเดบเบทิกนี่แหละไม่โดนสักลูก
ฮึบลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอลฮึบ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 โอ้ย
นี่แหละเอาลูกบอลมากันไว้เอาลูกบอลมากันไว้
เออ
นี่
มันก็ไม่ได้โหดร้ายเนี่ยเอือ
โอ้ย เออ
เอือเอือ
เออ
สภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยพี่
เออ
มันเอากล่องมาทำไมเนี่ยอ๋อต้องเอากล่องมาใช่
โดนทับตาย
กล่องมาต่อตัวพี่
ให้เก่งมาก
เอาไปเลย
ก้อนพี่เมากล่องละ
ไปด้วยกัน
ตายไปซะมึง
โคตรเชียร์เลย มึงไม่ได้ช่วยหัวหน้าเลยอ่ะมันน่าจะตายหายแล้วล่ะ
โคตรทรมานเลยกู
ผมฟังเสียงหัวหน้าเขามีความสุขอยู่ตรงนั้นผมก็ดีใจแล้วเว้ย
ว้า
ไปขอไปก่อน
ไม่
กลับไปด้วยกลับไปด้วยครับ
โอ้ยเกาเหือ
double kill
โอ้ย
หัวหน้ายังไปใส่ผมปลอมมาอยู่
อย่า พี่จะตด
มึงขึ้นกันทีละคนพี่
ผมด้วย
ปิบปิบปิบ
แมว
โอ้ โอ้
เฮ้ย
ไปกัน
โอ้ต่อโอ้โห
นี่ พี่ติด
มันรวดเร็วมากพี่มันไม่ถึงด้วย
พี่ติดแง่ง
เออ
มึง
หัวกูขำ
เออ เขาลองมาดิ
เวนหัวกูคือ
ไปพร้อมกันเลย1 2 3ลงลง
ฮึบ
ลง
หัวหน้าไว้ทำไม
ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยนี่โคตรเร็วเลย
ฮึบ
ไปหัวหน้ามาหัวหน้ามาหัวหน้ามายัง
อ่ะ
รอผมด้วย
ฮึบวู้
มาแล้วพุทธไปเลย
ไอ้ เฮ้ยไอ้ไอ้จ้าจ้าจ้า
ไป
ชูมือ
เฮ้ย
อ๋อ
กานาจิโมชุ
แล้วอ่ะไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอ้ยดึง
กูต้องไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยแงนหน้าแงนหน้าแงนหน้าหน้าแงน
พี่ ผมกับกรกำลังไปถึงจุดหมาย
ว่าแต่ไปไงต่อวะ
ปลายทางอย่างไม่ค่อยจะสวัสดิภาพเท่าไหร่
ไปไหนเราวะ
นะ
พี่
บนนั้นเหรอ
ไปตรงนั้นเหรอโอเคได้
บนนี้เหรอ
มองทางซ้าย
ชูบ ปึ๊บ
เฮ้ยจ
พี่
ู ฉันรอดอยู่
กัปตันมองทางซ้ายกัปตัน
มาเฮ้ย
ไป
เฮ้ยนี่มันด่านแรกนี่วะ
เฮ้ยเราผ่านแล้วนี่ เฮ้ย
ใช่ เย่เราต้องเอากล่องนี้มาเหยียบไหมใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด ไปเข้ามา
ว้า
โอ้
ทุกคน
วเอาไอ้
ไปกันเถอะไปกันเถอะทุกคน
มา จะผ่านแล้ว
วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็วเราจะได้ไปอวกาศกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยนี่อาจจะไปสถานที่
จะไปอวกาศ
อะไรอ่ะโอ้
ไปอวกาศหรือเปล่า
โอ้
shit
โอ้
โห
โห
อะไรวะเนี่ย
ยังมีอีกเหรอ
งานนี้อ้าวพี่จูช่วยผมด้วยอ้าว อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับผมอ้าวอ้าวพี่
มันคือแท่งอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแท่ง
พี่จะช่วยเอง
ภาษา
อ๋อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย หัวหน้าครับ
เออ
พี่
เหนื่อยจริงๆพวกเรา
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วหัวหน้า
เหนื่อย
หมดแรง เหนื่อยมาก
และครั้งนี้นะครับก็ภารกิจเราก็ได้จบลงกับการฝึกทั้งสองครั้งติดต่อกัน จะตาย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพื่อให้กำลังใจพวกเราหรือไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับภารกิจไปอวกาศของพวกเราว่าจะเป็นยังไงโปรดติดตามกันแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้วฉันจะต้อง
ขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน
พี่
จริงๆเหนื่อย
ฉันจะ
นี่หัวหน้า พี่เบน
จริง